สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Our History Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมต่างๆให้ฟัง ช่วงนี้เราอยู่ในเกมที่เกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศส วันนี้เราจะมารู้จักเกม Orléans แล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์ของเมืองนี้กัน แต่ว่านิดนึงคือผมจะไม่ได้เล่าประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ตรงๆ แต่ผมจะเล่าถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่โด่งดังที่สุดที่เกี่ยวกับเมืองนี้ก็คือ Maid of Orléans หรือที่เรารู้จักกันในนาม Joan of Arc นั่นเอง โจนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ชาวเมือง Orléans นะครับแต่เป็นชาวเมืองดอมเรมีซึ่งเป็นเมืองชายแดนทางฝั่งตะวันออกของฝรั่งเศส โจนเนี่ยเกิดในปี 1412 ซึ่งเป็นช่วงเวลาสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ตอนนั้นเนี่ยอังกฤษก็ยกทัพมาบุกรุกยึดครองเนี่ยหลายเมืองของฝรั่งเศสเอาไว้ ซึ่งพอโจนอายุได้ 13 ขวบ เธอก็ได้ยินเสียงเห็นภาพนิมิตมีเทวดาเนี่ยมาบอกเธอว่าเธอมีภารกิจที่จะช่วยปลดปล่อยฝรั่งเศสจากผู้รุกราน แล้วก็เธอได้ยินเสียงของนักบุญต่างๆด้วย พอโจนอายุ 17 ปีเนี่ยเธอก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำตามเสียงที่ได้ยินนั้น เธอก็พยายามเดินทางไปหาองค์รัชทายาทชาวเนี่ยก็ได้ยินชื่อเสียงของโจรมาก่อน แต่ก็ไม่เชื่อถือ อยู่ดีๆจะให้ผู้หญิงอายุ 17 ไปเป็นคุมสนามรบต่อสู้กับอังกฤษใครมันจะไปยอมใช่ไหมครับ ก็เลยวางแผนทดสอบเธอขึ้นมา ชาวเนี่ยเรียกโจรไปพบที่พระราชวังของตัวเอง แล้วก็เชิญขุนนางให้มารวมกันเยอะๆ ส่วนตัวเองเนี่ยปลอมตัวสวมเสื้อผ้าเป็นขุนนางธรรมดาคนหนึ่ง โจนส์เนี่ยไม่เคยเห็นองค์รัชทายาทมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่าคนไหนคือชาวกันแน่แต่ว่าทันทีที่เดินเข้าไปในห้องเธอก็บอกได้ทันทีว่าคนคนนี้เนี่ยคือองค์รัชทายาทแล้วก็คงคำนับได้ถูกคน ชาวเนี่ยก็เริ่มเชื่อถือขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่ก็ยังไม่พอก็ต้องส่งโจรไปคุยกับพวกบาทหลวง ไปคุยกับพระนักบวชต่างๆ ว่าที่เธอมีนิมิตได้ยินเสียงเทวดาได้ยินเสียงนักบุญเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน จากนั้นเนี่ยก็ส่งโจรไปฝึกการรบไปฝึกขี่ม้า แล้วก็ไปฝึกสวมเกราะช่วงนี้แหละนะครับที่เธอเริ่มแต่งตัวใส่เกราะแบบผู้ชาย เธอต้องหัดใช้ทั้งอาวุธทั้งดาบทั้งหอกทั้งอะไรต่างๆ ซึ่งเธอก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งสุดท้ายเนี่ยชาวก็เริ่มเชื่อถือเธอขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจส่งเธอไปทำภารกิจในแนวหน้าจริงๆ โดยศึกแรกที่โจนส์จะต้องเผชิญก็คือศึกปิดล้อมเมือง Orléans ตอนนั้นเนี่ย Orléans อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพอังกฤษมีอังกฤษมาปิดล้อมอยู่และโอลิอองเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับเมืองปารีสพอโจรไปถึงตอนแรกทหารอังกฤษก็แบบหัวเราะเยาะว่ามีผู้หญิงคุมทัพมาเนี่ยจะต่อสู้อะไรได้แค่ไหนกัน แต่ปรากฏว่าโจรสามารถแสดงความกล้าหาญในสนามรบได้ดีมาก มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ทหารอังกฤษยิงธนูไปปักที่หัวไหล่เธอ แต่ว่าแทนที่เธอจะล้มหมดสติหรือว่าหนีไปนะครับแต่เธอก็ยังคุมกองทัพอยู่อย่างนั้น ซึ่งก็สร้างกำลังใจให้กับทหารฝรั่งเศสได้มากมาย สุดท้ายเนี่ยภายในเวลาเพียง 9 วันสามารถปลดปล่อยเมืองโอลิอองได้ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นที่มาฉายาของเธอ Maid of Orléans หรือว่าหญิงสาวแห่งเมืองโอลิออง หลังจากนั้นโจนก็ยังรบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันเธอก็ส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้องค์รัชทายาทชาวเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ด้วย และสุดท้ายชาวก็ขึ้นเป็นกษัตริย์จริงๆ โดยไปรับมงกุฎที่เมืองเรม เมืองนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่การควบคุมของกองทัพอังกฤษ แต่เพราะว่าโจรเนี่ยสามารถรบชนะต่อเนื่องได้เรื่อยๆ ก็เลยทำให้เปิดทางสามารถขึ้นไปรับมงกุฎที่เมืองนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็ได้หน้าได้ชื่อเสียงมากๆจากภารกิจคราวนี้ แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเองขุนนางฝรั่งเศสหลายคนก็เริ่มหันมาเจรจากับกองทัพอังกฤษมากขึ้น เริ่มรู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วได้เวลาทางการทูตกองทัพทหารฝรั่งเศสหลายคนก็ถูกส่งตัวกลับบ้านถูกส่งตัวกลับบ้านทำให้กองทัพของโจรมีขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเธอก็เริ่มรบแพ้รบแพ้บ่อยขึ้น ยิ่งรบแพ้เนี่ยขุนนางก็ยิ่งไม่เชื่อถือเธอ สุดท้ายเนี่ยในสงครามกับแคว้นเบอร์กันดี ซึ่งตอนนั้นเป็นพันธมิตรของอังกฤษโจรก็พ่ายแพ้แล้วก็ถูกกองทัพเบอร์กันดีจับตัวได้ กองทัพเบอร์กันดีเนี่ยก็ส่งตัวเธอให้กองทัพอังกฤษ ซึ่งอังกฤษรู้ว่าในตอนนั้นเธอเป็นผู้สนับสนุนหลักของกษัตริย์ชาร์ลคือถ้าเกิดอยากจะให้ชาร์ลเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงก็จะต้องเล่นงานชื่อเสียงของโจนก่อน ก็มีการยัดข้อหาให้เธอ บอกว่าเธอเป็นแม่มดเอยหรือว่าสิ่งที่เธอได้ยินนิมิตต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อฝันเรื่องหลอกลวง ในที่สุดโจนก็ถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Joan of Arc ทีนี้เราจะมารู้จักเกม Orléans กันบ้าง บอร์ดเกมนี้นะครับออกมาในปี 2014 โดยนักออกแบบบอร์ดเกม Reiner Stockhausen เกมนี้เนี่ยเราจัดว่าเป็นเกมแนว Bag Building คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมีถุงดำของตัวเอง เริ่มต้นเขาจะมีหมากอยู่ 5 ตัว ซึ่งหมากแต่ละตัวเนี่ยก็จะแทนอาชีพต่างๆในเมืองโอลิออง ก็จะมีทั้งชาวนา เป็นนักประดิษฐ์ พ่อค้า นักเดินเรือ แล้วก็นักเขียน นักเขียนในที่นี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบ J.K. Rowling แบบ author อะไรแบบนี้ แต่เขาเรียกว่า scribe ก็คือคนที่แบบว่าคอยคัดลอก คอยเขียนพระคัมภีร์ คือคนที่ทำงานอยู่ในโบสถ์นั่นแหละ ในแต่ละตาเนี่ยเราจะจั่วหมากขึ้นมา 5 ตัว แล้วก็ใช้หมากทั้ง 5 ตัวเนี่ยไปทำ action ต่างๆ ซึ่ง action ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้หมากหรือว่าได้ชาวเมืองเพิ่ม ทุกครั้งที่เราได้ชาวนาเพิ่ม เราก็จะได้พวกสินค้าต่างๆ เช่นไวน์ เช่นชีส เช่นข้าวด้วย ทุกครั้งที่เราได้นักประดิษฐ์เพิ่ม เราก็จะได้เครื่องกลเป็นฟันเฟืองมาทำให้เราทำ action ต่างๆ ในอนาคตได้ง่ายขึ้น ถ้าเราได้พ่อค้าคือคนที่ออกเดินทางไกลไปติดต่อค้าขายกับคนต่างๆ เราก็จะได้ action ใหม่ๆมา สามารถทำอะไรที่มันทรงพลังได้ดีมากขึ้น ถ้าเกิดเราได้นักเดินเรือมาก็จะได้เงิน แล้วก็ถ้าเกิดเราได้นักเขียนมาเนี่ยเราก็จะได้อิทธิพลในโบสถ์ นอกจากนี้จะยังมีอีก 2 อาชีพที่เราไม่มีในตอนแรกก็คือพระกับอัศวิน พระเนี่ยเหมือนกับตัวโจ๊กเกอร์ คือถ้าเกิดเราจั่วได้พระเนี่ยเราสามารถเอาไปทำงานได้หมดทุกอาชีพเลย แล้วก็สุดท้ายอัศวินช่วยเราสามารถเดินทางไปค้าขายในเมืองอื่น ๆ ได้ แล้วก็ยังช่วยให้เราจั่วหมากเพิ่มแทนที่จะจั่วได้ทีละ 5 ก็สามารถจั่วเพิ่มขึ้นได้ทีละ 6 ซึ่งเราก็จะเล่นแบบนี้แหละ เริ่มต้นเราจะมีหมากแค่ 5 ชิ้น แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีหมากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ว่ามากก็ไม่ใช่ดีเสมอไป คือเราอยากจะได้โบนัสที่มากับหมาก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆว่าถ้าเกิดเราเก็บสะสมหมากบางตัวไว้มากเกินไป ตัวอื่นมันก็จะจั่วไม่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับความสนุกของเกมนี้ก็เลยอยู่ตรงการ balance นั่นเอง นิดหนึ่งเกม Orléans จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเล่ามาเป็นแค่ base game หรือเกมพื้นฐานเท่านั้น แต่ว่าเกมนี้มีภาคเสริมเยอะมาก มีทั้งภาคเสริมที่ช่วยกันเล่นต้องต่อสู้กับกองทัพอังกฤษ แล้วก็ยังมีเกม Joan of Arc เป็นเกมที่ใช้กลไกใช้อุปกรณ์คล้ายๆกันกับเกม Orléans แต่ว่าก็จะมีธีมที่เกี่ยวกับ Joan of Arc เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้มาสอนวิธีเล่นอะไรวันนี้ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้นะครับคิดว่ารู้อย่างนี้แล้วก็น่าจะเล่นเกม Orléans ได้อย่างสนุกขึ้นถูกไหมครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เท่านี้ ถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ในวันนี้รบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากครับ